โอเคครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ก็ หลายคนอาจจะงงเนาะว่าเอ้ยทำไมพี่แบบวันนี้พี่ไม่ stream เลยทำไมพี่เปลี่ยนเป็น ลงคลิปแทนนะครับผม ก็คือวันนี้พี่อยู่ในสวนเหมือนเดิมนะเนี่ยในสวน ที่บ้านนะเนี่ยสวน ตรงนี้จะเป็นแบบที่นั่ง cast เกมพี่เองนะครับ น้องๆก็จะแบบคิดว่าแบบ อาจจะงงว่าพี่ cast เกมตรงไหนนะพี่ cast เกมตรงนี้นั่นเองนะตรงสวน ใต้ต้นมะม่วงนะ ก็ ทำไมพี่ไม่ cast เกมใช่ไหมดูนี่นะครับผมเห็นไหมฮะว่ามันขึ้นว่าเน็ตไม่ดีนะครับผม ก็เลยไม่ได้ cast เกมนะผม โอเคเดี๋ยวผมขอเดินขึ้นไปอันนี้ก็จะเป็นบ้านอาผมนะที่ ผมบอกว่าเน็ตไม่ดีนะครับผมนี่ก็เป็นด้านใน ก็คือวันนี้เน็ตมันไม่ดีนะครับผมคือเน็ตช้าคือผม stream เกมไม่ได้เลยนะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็คือวันนี้ผมไม่ได้ stream เกมนะฮะ โอ้ผมเศร้าใจครับที่แบบไม่ได้เล่นกับทุกๆคนนะครับ คือเดี๋ยวถ้าเน็ตมันเล่นได้แบบปกติเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ลงคลิปหรือ cast เกมนะครับตอนนี้ก็เนี่ย นี่ครับคือบรรยากาศการ cast เกมผมที่ผมบอกว่าเฮ้ย ทำไมผมมองหน้าจอไม่เห็นบ้างล่ะ นี่ครับ <laughs> ก็ผมนั่ง cast เกมอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ เห็นนะ โอเคผมก็มีเรื่องจะบอกแค่นี้นะครับผม แล้วก็ เอ้าเฮ้ยไอ้เหี้ยตังกูร่วงเป็นตรงไหนวะเนี่ย สำหรับใครนะผมที่ เอ้ย สำหรับใครยังไม่ได้กด Subscribe ช่องผมนะผมอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะผม นี่ครับผม นี่ ผมจะแจกนะครับผมเดี๋ยวจะไปซื้อบัตรกาลีน่ามาแจกเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับผม บ๊ายบาย